สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทยบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของต้นปีบหรือต้นกาสะลองนะคะ ที่มีดอกที่มีกลิ่นหอม แต่ว่ามีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ สรรพคุณของต้นปีบนะคะ 1. ดอกมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลัง 2. ดอกช่วยบำรุงโลหิต 3. รากช่วยบำรุงปอด 4. รากช่วยรักษาวัณโรค 5. ดอกใช้เป็นยารักษาไซนัสอักเสบ 6. ดอกช่วยรักษาริดสีดวงที่จมูก ด้วยการใช้ดอกที่ตากแห้งแล้วนำมามวนเป็นบุหรี่สูบเพื่อรักษาอาการ 7. รากและดอก ช่วยรักษาอาการหอบหืด หอบเหนื่อย ทำให้ระบบการหายใจดีขึ้น ด้วยการใช้ดอกปีบแห้งประมาณ 6-7 ดอก แล้วมวนเป็นบุหรี่สูบ เพื่อรักษาอาการหอบหืดได้ 8. รากช่วยรักษาปอดพิการ 9. ดอกใช้เป็นยาแก้ลม 10. ใบใช้มวนเป็นบุหรี่สูบแทนฝิ่น เพื่อช่วยขยายหลอดลมและรักษาอาการหอบหืดได้เช่นกัน ประโยชน์ของต้นปีบนะคะ 1. ดอกนำมาตากแห้งและผสมกับยาสูบมวนบุหรี่ ใช้สูบทำให้ชุ่มคอทำให้ปากหอมและยังมีกลิ่นควันบุหรี่ที่หอมดีอีกด้วยค่ะ 2. ดอกช่วยเพิ่มการหลั่งน้ำดีและเพิ่มรสชาติ 3. ดอกปีบนำมาตากแห้งนำมาชงใส่น้ำร้อนดื่มเป็นชา โดยดอกปีบชงนี้จะมีกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆ มีรสชาติหวานแบบนุ่มนวลไม่ขมแถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ 4. ใบ สารสกัดจากใบที่สกัดด้วยเอทานอล มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของคะน้า 5. เนื้อไม้ของต้นปีบมีสีขาวอ่อน สามารถเลื่อยหรือใส่กบ เพื่อตกแต่งให้ขึ้นเงาได้ง่าย จึงเหมาะแก่การนำมาใช้ทำเป็นเครื่องเรือน เครื่องตกแต่งภายในบ้าน 6. เปลือกของต้นปีบ เมื่อก่อนสามารถนำมาใช้แทนไม้ก๊อกสำหรับทุบจุกขวดได้ 7. ปีบเป็นไม้พุ่มมีใบและดอกสวยแถมยังมีกลิ่นหอม จึงสามารถปลูกไว้ประดับสวน ปลูกเพื่อให้ร่มเงาในลานจอดรถหรือริมถนนข้างทาง และที่สำคัญต้นไม้ชนิดนี้ยังทนน้ำท่วมขังได้ดีอีกด้วยค่ะ 8. ดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทย โดยความหมายของต้นไม้ชนิดนี้ คือเป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต ซึ่งหมายถึงพยาบาล และดอกปีบยังหมายถึงยาอายุวัฒนะ ซึ่งเปรียบเสมือนพยาบาลที่ให้การดูแลรักษาและส่งเสริมสุขภาพแก่คนทั่วไป ต้นปีบเป็นต้นไม้ที่โตเร็ว เกิดขึ้นได้ในป่าทุกชนิด สามารถช่วยเสริมสร้าง ธรรมชาติที่ชุบและดำรงชีวิตให้แก่มวลมนุษย์ตลอดกาล เช่นเดียวกับพยาบาลที่จะเป็นการบริการสุขภาพที่มีความจำเป็นต่อสังคมตลอดไป 9. การปลูกต้นปีบเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน เชื่อว่าการปลูกไว้ประจำบ้านจะทำให้เก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น และยังทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังได้อีกด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ